เรียนคณะกรรมการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ กระผมนายพิชิตพิมพ์โคตร ครูผู้สอนภาษาจีน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีครับ ในครั้งนี้นะครับกระผมขออนุญาตนำเสนอในส่วนของสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาจีน สี่ รหัสวิชาจสามสองสองศูนย์สอง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก่อนอื่นนะครับกระผมขออนุญาตแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้กระผมปฏิบัติงานอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ การคมนาคมขนส่งค่อนข้างสะดวกเนื่องจากโรงเรียนเนี่ยติดถนนลำลูกกาเลยนะครับ ในส่วนของการรับราชการนะครับกับผม รับราชการตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็รวมระยะเวลา หก ปีแล้วนะครับ ก็สำหรับภูมิหลังทางการศึกษานะครับ ก็สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการสอนภาษาจีนจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาต่อในหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ในส่วนของการปฏิบัติงานณปัจจุบันนะครับกับผมก็ได้รับมอบหมายให้ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาจีน สอง ภาษาจีน สี่ และภาษาจีน หก ครับ ในครั้งนี้นะครับกระผมใคร่ขอนำเสนอในส่วนของรายวิชาภาษาจีน สี่ นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับแผนการจัดการเรียนรู้และก็ผลลัพธ์ของผู้เรียนที่จะได้นำเสนอเป็นลำดับถัดไปนะครับ ที่ได้ ขอ ประกอบการพิจารณาสำหรับการเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของสภาพปัญหานะครับ ก็พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเนี่ยประสบปัญหาในการจดจำคำศัพท์ภาษาจีนนะครับ เนื่องจากอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับว่าตัวอักษรจีนเนี่ยมีเป็นหมื่นๆตัวใช่ไหมครับ แล้วก็คำศัพท์เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลย ในแต่ละตัวอักษรเนี่ยก็จะมีการพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายใช่ไหมครับ แล้วก็ในเมื่อนักเรียนจำคำศัพท์ไม่ได้เนี่ยนะครับ นักเรียนก็ไม่ประสา ไม่สามารถผสมคำหรือว่าผสมวลีจนกระทั่งถึงการเรียงประโยคนะฮะ การเรียบเรียงคำพูดได้นะฮะ ก็ส่งผลให้ขาดความมั่นใจในการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เขาก็กลัวที่จะผิดพลาดกันนะครับ ซึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความท้าทายเป็นอย่างมากสำหรับครูผู้สอนภาษาจีนเองนะครับ ในส่วนของแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับกับผมก็ได้แบ่งออกเป็นสี่ด้านนะครับ ด้านที่ หนึ่ง การเสริมสร้างบรรยากาศการเรียนรู้นะครับ ก็จะต้องมีบรรยากาศแบบเชิงบวกนะครับ ต้องใช้หลักจิตวิทยานะครับ จัดสภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้เนี่ยให้พร้อมสะดวกน่าใช้น่าเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างนะครับ ประตูหน้าต่างไปจนถึงสื่อ การเรียนรู้ learning corner หรือว่ามุมที่จะเอาไว้ศึกษาสำหรับพวกเขาด้วยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ก็จะต้องเป็นแบบ เชิงรุกนะครับ หรือว่า active learning ทุกท่านทราบกันนะครับ ก็เน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัตินะครับ ฝึกทักษะการสื่อสารให้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนนะครับ แล้วก็ พวกเขาเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับทั้งครูผู้สอน ครูประจำวิชา หรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยกันเองนะครับผม ในส่วนของครูผู้สอนนะครับ ปรับทางด้านใดบ้างนั้น ก็จะเป็นในส่วนของ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ก็เน้นให้เรียนเนี่ยได้เข้าใจง่ายๆนำไปใช้ได้จริง ต่อยอดได้ประยุกต์ได้นะครับ แล้วก็ปลูกฝังทัศนคติเชิงบวกให้กับพวกเขาด้วยนะครับ ในส่วนของผู้เรียนเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเพิ่มความมั่นใจในการสื่อสารภาษาจีนในชั้นเรียนในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นแม้แต่กับครูผู้สอนเองกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยกันนะครับ ก็ ไปจนถึงมีแหล่งศึกษาเพิ่มเติมให้กับพวกเขาด้วยนะครับ จากการศึกษาแล้วก็การ research นะครับผมก็ทราบว่า PowerPoint เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน Top Tools for Learning ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ ผลการวิจัยและก็ผลการสำรวจออกมาแล้วนะครับว่า PowerPoint เนี่ยอยู่อันดับ สี่ นะครับ ซึ่งขึ้นมาหนึ่งอันดับจากปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ YouTube เนี่ยยังคงเป็นที่นิยมอยู่ตามมาด้วย ChatGPT ซึ่งเรียนใช้เยอะมากแพร่หลายมากๆเลยนะครับ เอามาประยุกต์ใช้นะทุกรายวิชาเลยนะครับ ในส่วนของ Google Search หรือว่า Google นี่ก็ยังจำเป็นอยู่ แต่ในส่วนของ PowerPoint เนี่ยฆ่าไม่ตายจริงๆฮะ ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ ซึ่งสื่อที่กระผมนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาจีนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น PowerPoint นะครับ ที่ต้องใช้เป็น PowerPoint เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งในรูปแบบของออฟไลน์นะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้นะครับ ในส่วนของออนไลน์ก็อาจจะมีตัว add-on หรือว่าตัว extension เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อ ให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนว่ารูปแบบและเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่กระผมใช้เนี่ยต้องเป็นแบบเชิงรุกหรือว่า active learning เท่านั้นนะครับ ผนวกกับการประยุกต์ใช้ แนวความคิดทาง gamification นะครับ ซึ่งไม่ใช่การเล่นไม่ไม่ใช่การเล่นเกมซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นการนำนักเรียนเนี่ยเข้าสู่สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ และก็บรรยากาศการเรียนรู้ แบบเป็นเกม ก็คือเราใช้องค์ประกอบของเกมเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งกระผมก็นำมาใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็มาออกแบบ แผนการจัดการเรียนรู้นะครับไปจนถึงนำไปใช้จริง ๆ ด้วยนะครับ ซึ่ง ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่กระผมนำเสนอนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยที่หนึ่งนะครับ หัวข้อเทียนฉี่เหอจี้จีซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าสภาพอากาศและฤดูกาลนั่นเองนะครับ ในส่วนของชั่วโมงที่ ที่ทุกท่านอาจจะได้เห็นจากการรับชมวิดีทัศน์การจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อคุณชอบฤดูกาลไหน หรือว่า你喜欢哪个季节นั่นเองครับ ในส่วนขององค์ประกอบของเกมนะครับ ก็จะส่งเสริมให้กิจกรรมการเรียนรู้นั้นนะมีความหมายนะครับ เนื่องจากมีการสะสมแต้ม ส่งเสริมบรรยากาศการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม หรือว่า collaborative learning นะครับ ส่งเสริม กิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนไปจนถึงผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกันเองนะครับ เนื่องจากมันมีการให้รางวัล มีการ level up มีการเลื่อนระดับนะครับผมมี mission ต่างๆนะครับทำให้การจัดการเรียนรู้เนี่ยสนุกสนานนะครับ นักเรียนก็ได้รับความเพลิดเพลินครูผู้สอนเองก็มีความสุขในการจัดการเรียนการสอนเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของขั้นนำนะครับผมแน่นอนว่าองค์ประกอบของ Gamification เนี่ยมันถูกนำมาใช้ตั้งแต่ขั้นนำนะครับเริ่มตั้งแต่ สภาพแวดล้อมและฤดูกาลนะครับ ก็ ให้เรียนได้ทบทวนนะครับไปจนถึงการจับคู่กับรูปภาพที่กำหนดให้นะครับ ถ้าเรียน จับคู่ผิดนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรียนจับคู่ถูกเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานานะครับผม ในส่วนของขั้นตอนการนำเสนอก็ เช่นกันนะครับ ก็นักเรียนก็จะร่วมกันอ่านคำศัพท์วลีและก็ประโยคตัวอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ ไปจนถึงการบอกความหมายวิธีการใช้คำศัพท์นะครับที่ได้เรียนมาแล้วก็ร่วมกันแปลประโยคจากภาษาไทยเป็นภาษาจีนนะครับ โดยครูพูดเป็นภาษาไทยนักเรียนพูดเป็นภาษาจีนนั่นเอง ซึ่งก็ต้องให้พวกเขาได้ฝึกเยอะๆกันนะครับ ในส่วนของ ขั้น นำเสนอนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นฝึกปฏิบัตินะครับ ก็นักเรียนเนี่ยก็จะได้ฝึกการสนทนาโดยใช้ภาษาจีนนะครับ เป็นการสลับกันถามตอบโดยใช้รูปแบบประโยค你喜欢哪个季节为什么คุณชอบฤดูกาลไหนเพราะอะไร แล้วคำตอบก็จะเป็น我喜欢什么什么因为什么什么นะครับ ฉันชอบจุดๆเพราะจุดๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อหาที่ มีการเรียนรู้ต่อเนื่องมาจากคาบเรียนที่แล้วนะครับ โดยครูผู้สอนเนี่ยก็จะใช้การสุ่มวงล้อนะครับ เป็นการสุ่มเลขที่แทน เช่นอ่า什么什么号的同学ใช่ไหมครับอ่าก็นักเรียนก็สนุกสนานกัน มากๆเลยนะครับ ในส่วนของขั้นนำไปใช้เนี่ยนะครับ จากการสุ่มวงล้อนะครับผม นักเรียนเนี่ยก็มีความเพลิดเพลินนะครับ มีความตื่นเต้นนะครับผม ซึ่งก็ถือว่า เป็นการนำเอา gamification มาใช้ได้อย่างคุ้มค่านะครับ เมื่อมีการสุ่มนะครับ สุ่มเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้ฝึกพูดโต้ตอบนะครับ ครูผู้สอนเนี่ยช่วยในส่วนของอการออกเสียงนะครับ ถ้าเรียนออกเสียงผิดครูผู้สอนก็จะทวนให้แล้วก็ สอนวิธีการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ ผมถึงการให้คำแนะนำในส่วนของการประยุกต์ใช้หลักไวยากรณ์ในบทสนทนานะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ทำแบบฝึกหัดว่าใบงานนะครับ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับผม ในส่วนของขั้นสรุปนะครับครูผู้สอนและก็นักเรียนเนี่ยก็จะมาสรุปเนื้อหาสาระในส่วนของคำศัพท์วลีและประโยคที่ได้เรียนรู้ไปนะครับจนถึงหลักไวยากรณ์ด้วยเป็นการเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยก็จะได้ทำในส่วนของแบบทดสอบออนไลน์ผ่านทาง Google Form นะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจครั้งหนึ่งแล้วก็คุณครูเนี่ยก็มอบหมายให้เรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ที่คุณครูได้ create เอาไว้นะครับผม ครับผมในส่วนของผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับนอกจากที่ผู้เรียนเนี่ยจะเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับผมนักเรียนก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินกับการเรียนรู้แล้วก็ไม่รู้สึกว่าการเรียนรู้นั้นน่าเบื่อนะครับเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ